จากหลายคนตกใจ power bank ระเบิด
มันแบบว่าเนาะ มันเป็นเรื่องอันตรายที่บางทีเราลืมแล้วเราคิดไม่ถึงอะแล้วก็มันเป็นเรื่อง ใช่ไหมเดี๋ยวนี้แบบมันเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราใช้แบบปกติในชีวิตเลยอะ
ครับ
แล้ว power bank ที่ระเบิดอะมันคือของหลานชาย
อืม
เขาก็เอาไปชาร์จตามปกติเขาอะแล้วเขาก็ว่าวางไว้บนเบาะ
อา
โต๊ะรับแขก เสร็จก็แบบมันคงเป็นตัวที่ใช้มาหลายปีแล้วแล้วเราไม่ได้เช็กว่าสภาพเขาอะไรยังไงเราก็จะลืมไปแล้ว อยู่ดีๆก็ปึ๊บระเบิดปึ้งเลยดีว่าหลานชายเขาเดินออกมาในระยะห่างแล้วค่ะแล้วพอระเบิดปั๊บไฟติดเลยพอไฟติดก็
อืม อืม
นั่นแหละค่ะอุปกรณ์ในบ้านทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมที่จะติดไฟ
อ้อ
พวกเบาะพวกหนังพวกพลาสติกพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดไฟง่าย
ครับ
พี่ก็แบบอยู่หน้าบ้านพอดีโชคดีว่ามีคนอยู่
อ๋อ
และก็โชคดีว่าไม่ใช่กลางคืน
ครับ
ที่ชาร์จทิ้งไว้แล้วระเบิด
อืม
เพราะว่ามันก็ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยแค่ควันเราก็ตายแล้วเนาะเพราะว่าคนเรามันไม่ได้เสียชีวิตเพราะไฟอะเสียชีวิตเพราะควันนั่นแหละก็เลยแบบ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันแบบเป็นวินาทีอะ
อืม เออ
1 2 3 4 5ไม่ถึง5วิ
ๆครับแล้ว
ไฟติด
อืม
โซฟาแล้ว
อืมแล้วดับก็คือรีบเข้ามาดับยังไงหมายว่าเอาน้ำสาดหรือว่า
คือมันยังเป็นกลุ่มไฟที่ยังไม่ใหญ่มากลูกชายก็ไปเอาน้ำเข้ามาสาดดับไฟเออแต่ก็โซฟาก็โบ๋ไปเลยแหละ
นิดหนึ่ง เออๆๆ เอออ้าวแล้ว
มันไวมาก
ครับแล้วอย่างงี้มันเราสามารถทำอะไรได้ไหมครับแบบว่า power bank ไอ้แบบว่าเขาเรียกว่าเคลมประกันหรือแบบว่า เราจะเอาเรื่องไหมแบบว่ามันระเบิดได้ยังไง
เออ คือวันนั้นพี่อะพี่ไม่คิดว่าจะเคลมหรือเอาเรื่องนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเครื่องไฟใช้ไฟฟ้าที่เราใช้มานานแล้วเนี่ยเราอาจจะต้อง รู้อายุการใช้งานของมันแล้วก็คอยสังเกตด้วย
ครับ
ซึ่ง แต่ว่าอยากจะมาบอก
อือๆ
สื่อสารออกไปว่าเฮ้ยระวังนะเผื่อเด็กๆใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรใช้อะเรามักจะชาร์จที่หัวนอน
ครับ
ใช่ไหมคะเรามักจะชาร์จใกล้ๆตัวตอนนอน
อืม
หรือถ้าช่วงคนไม่อยู่บ้านสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรชาร์จและก็ควรจะดึงปลั๊กออก
เออ ครับ
เออมันอันตรายจริง
อืมๆๆแต่อย่างงี้คือ power bank ยังใช้ได้อยู่ไหมครับ
ๆไม่เลยค่ะโอ้มันเป็นเศษเกรียม
ไม่ใช่หมายถึงว่า เราจะกล้าใช้อีกไหมหรือเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว power bank
อ๋อ มันก็เป็นความจำเป็นของชีวิตอะเนาะมันไม่ได้อะแล้วบางทีทุกคนมันต้องมีพกอะ
เออ อะฮะ
เพราะฉะนั้นมันเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าต้องให้ระมัดระวังมากขึ้นเหมือนที่เวลาเราเดินทางโดยสายการบินแล้วเขาจะบอกว่า
ครับ
อย่าโหลดใต้เครื่องนะเพราะว่าถ้ามันเกิดระเบิดใต้เครื่องอะมันเรื่องใหญ่เออมันไปทั้งเรือลำเลยนะคะถ้าพกข้างบนมันก็ยังมีการแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นมันดับได้
อา สำคัญ ครับ